สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้จะมีสมาชิกกี่คนครับ เวลาสามทุ่มหกนาทีนะครับผม <coughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิก สวัสดีครับ วันนี้จะมาบอกข้อข้องใจนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการเดินยาในระบบหนึ่งสามห้าและหนึ่งสี่เจ็ดนะครับ สวัสดีครับพี่โบกมือทักทายกันครับ สวัสดีครับ มีกี่คนวันนี้มีกี่คน น้องหนูนี่รอดูตลอดเลย สวัสดีครับ <coughs> วันนี้ก็มาดึกหน่อยเนาะ เออ ใช่ ใกล้นะครับ ใกล้จะใกล้จะได้โปรแล้ว อีกไม่กี่วันนะ เดี๋ยวบอกเลยนะครับ จะมาจัดโปรที่สามสิบธันวานะครับ เตรียมนะครับ เตรียมนะครับ เตรียม เตรียม เตรียมเงินนะครับ ไว้จ่ายครึ่งราคากันเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาช่วยเหลือเกษตรกร โอเค เดี๋ยวรอสมาชิกสักแป๊บหนึ่งนะครับ นะครับ สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ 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 เออ ผมจะมาเอาอะไรก็ไม่รู้เนาะ ลืม เลอะเลอะเดินลืมไปแล้ว แป๊บหนึ่ง เออ <coughs> จะมาคุยนะเกี่ยวกับเรื่องของระบบก่อน เขาบอกว่าระบบหนึ่งสามห้ามันคืออะไร ระบบหนึ่งสี่เจ็ดมันคืออะไร <laughs> สวัสดีครับสมาชิกใหม่ และก็สมาชิกเก่าทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ โอเค เอ่อ เรื่องของการเดินระบบนะครับ ยาที่ผมจัด เอ่อ เซตไปนะครับ นะครับ ที่จัดเซตไปนะครับ เราก็จะไปใช้ในรูปแบบของเรื่องของการใช้ผลิตภัณฑ์ทั้งระบบเลยนะครับ ถ้าเป็นพูด พูด พูดเกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อ ระบบหนึ่งสามห้าเนี่ย ระบบหนึ่งสามห้ามันจะมีตัว action ของยาก็คือ เอ่อ เชื้อรา มันจะเก่งเรื่องของเชื้อราในระบบหนึ่งสามห้านะครับ พี่ๆเพื่อนๆคงจะสังเกตเนาะว่าไอ้ระบบหนึ่งสามห้าเนี่ย เวลาที่ผม ที่ผมเซตออกไปเนี่ย <coughs> มันจะมีตัวของ Super Wing Two Wing นะครับ แล้วก็ตัวของ บอมไวรัส ตัวของ Net วัน Net ทู นะครับ ระบบหนึ่งสี่เจ็ดนะครับ ที่เราทำออกไปเนี่ย ทุกคนต้องมีเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าทำพริกนะนะครับถ้าทำพริกมันต้องมีเดี๋ยวผมเข้าห้องยาแป๊บนึง จะได้เข้าใจกันนะครับโอเคนะครับ เอ่อถ้าพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของระบบหนึ่งสี่เจ็ด หนึ่งสามห้าเนี่ยหนึ่งสามห้าเนี่ยตัวของ เน็ต วัน เน็ต ทู เดี๋ยวจะบอกให้ฟังเลยนะครับว่ามันต่างกันยังไง เอาเอาความความเป็นจริงเลย นะครับ เน็ต วัน เน็ต ทู นุชเก้า เอ่อแล้วก็นุชแปด เดี๋ยวนะ หาก่อน แล้วก็ไอตัวไหนอ่ะบอมไวรัสอ่ะ นี่ <coughs> นะครับ โอเค ไอตัว เน็ต ทู เนี่ยมัน มันทำหน้าที่ลักษณะเดียวกับ <coughs> ไอตัวของ เอ่อระหว่างนุชสองกับนุชแปดนุชเก้าที่มันรวมตัวกันอยู่ในนี้ ซึ่งในตัวยาของ ทูตฟอร์ไลท์ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องของเขาเนาะในเรื่องของระบบยาไอตัวตัวของนุชเน็ตเน็ตสองเนี่ยคือมันเป็นระหว่างตัวประสานระหว่างนุชนุชสองกับนุช นะครับนุชสองกับนุชแปดนุชเก้าเนี่ยนุชสองนุชเก้ามันรวมกันอยู่ในตัวเดียวกันซึ่งมันก็ไม่เหมือนกับตัวของ นุชสองกับนุชเก้า นะครับมันเป็นยาที่มันมิกกันไว้แต่ตัวนี้มันเก่งเชื้อราด้วย นะ ตัวนี้เก่งเชื้อรา เชื้อราอะไรอ่ะ ไอ้พวกราน้ำค้างราหนวดแมวพวกอะไรเงี้ยตัวนี้ช่วยได้ ส่วนในตัวนี้คือ เก่งเชื้อราหนวดเก่าเนี่ย มันเก่งเชื้อราด้วยแล้วมันก็ทำให้ขยายผลด้วยลูกใหญ่ลูกสวย อันนี้คือเป็นความรู้เนาะเก็บความรู้เล็กๆไอ้ส่วนตัวนุชแปดเนี่ย มันมีสังกะสีเปอร์เซ็นต์สูงพืชเขียวเข้มแล้วก็กำจัดเชื้อรานะครับราน้ำค้างราอะไรอย่างเงี้ยใช้ได้หมด แต่พอยาที่ผมจัดชุดเซตไปล่ะ ก็เอ่อมีวิง แล้วก็ทูวิง ใช่ไหม แล้วก็ ตัวเน็ตวันเน็ตทู เนี่ย อ่ะมีบอมก่อนบอมเนี่ยมันก็กำจัดเชื้อราด้วยไวรัสด้วยนะครับเกี่ยวกับเรื่องใบหงิกใบงออะไรเงี้ยเขาก็ช่วยได้นะครับในระดับ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ชุดยาชุดที่ผมจัดเนี่ยไอ้ระบบของหนึ่งสามห้าเนี่ย เดี๋ยวให้คุยกันคุยกันให้ใช้ดูเงี้ย นะครับจะได้เข้าใจนะครับเดี๋ยวผมจะไปลงไลน์นี้ไว้ให้ในเฟซนะเดี๋ยวกลับกล้องครับผม อ่ะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ย ชุดเนี้ย มันช่วยกระตุ้นและฟื้นฟูไอ้ตัวนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับคุณภาพหรือศักยภาพมันเนี่ย นะครับไม่มีผลเกี่ยวกับการรักษาโรคและแมลงนะ นะครับเข้าใจนะครับ หลายคนบอกว่าวิ้งทำหน้าที่ฆ่าแมลงได้ไหมไม่ได้แล้วหลายหลายคนบอกว่าทำไมบางบางยี่ห้อขวดเดียวใช้ฆ่าทุกอย่างใช้ทำทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องของ นู่นนี่นั่นมันเป็นไปไม่ได้ครับรูปแบบ อย่าไปเชื่อนะว่ายาขวดเดียวจะเสียวทั้งอำเภอ นะ สำหรับผมไม่มีหรอกครับยาขวดเดียวเสียวทั้งอำเภอไม่มีอ่ะเป็นไปไม่ได้อ่ะส่วนตัววิงเนี่ยช่วยอะไรมั่ง เนี่ย เห็นไหม <coughs> ให้อ่านชัดๆคุณสมบัติทุกตัวเนี่ยไม่ได้มีการหลอกลวงนะ เซตออกไปเนี่ยเนี่ยชุดหนึ่งสามห้าเนี่ย นี่ชุดหนึ่งสามห้าทั้งหมด ไม่ได้มีเกี่ยวข้องกับการกำจัดแมลงทั้งหมดนะ ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการกำจัดแมลงนะครับฟังให้ชัดเลยนะครับ ไม่เกี่ยว มันฆ่าเพลี้ยไฟได้ไหมมันฆ่าอะไรได้ไหม มันฆ่าพวก แมลงหวี่ขาวได้ไหมมันฆ่าพวก แมลงได้ไหม มันฆ่าไม่ได้นะไอชุดเนี้ย ไอชุดเนี้ยมันช่วย ฟื้นฟูสภาวะพืช ให้มีการกระตุ้นให้มีการเจริญเติบโต นะครับ กระตุ้นให้พืชมีมีการเจริญเติบโตมีสร้างลำต้นสร้างดอกสร้างผลสร้าง ทุกอย่าง นะครับ เราต้องใช้ยาแมลงประกบเข้าคู่ไปโดยเฉพาะเวลาที่เราลูดกิ่งเนี่ยไอชุดหนึ่งสามห้าเนี่ยมีความจำเป็น หลังเก็บผลผลิตไอชุดหนึ่งสามห้าก็มีความจำเป็น นะครับผมจะเซตชุดยาเป็นชุดแบบนี้คือชุดหนึ่งสามห้าเนี่ย มันมีความจำเป็นเพราะอะไรเพราะไอยาทุกตัวที่ผมจัดเซตไปเนี่ย กันเชื้อรากันเชื้อรากันเชื้อราอ่ะกระตุ้นพืชให้เซลล์ปิดง่ายเนี่ยทำหน้าที่เหมือนแอลกอฮอล์ล้างแผลฮะแอลกอฮอล์ล้างแผลเสร็จปุ๊บเกิดอะไรขึ้นก็ต้องมีเบตาดีนมีเบตาดีนเสร็จมีอะไรคือมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการเซตระบบยาในกระบวนการของรูปแบบของผม นะอันนี้คืออ้างอิงจากความเป็นจริงนะครับ นะครับไม่ใช่ว่า เอ๊ย ยาชุดนี้มันช่วยเกี่ยวกับเรื่องของแมลงหรือเปล่าไม่ใช่ และไอ้โรคอ่ะโรคพืชอ่ะไอ้โรคใบหงิกไม่มีนะ นะครับพูดให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้ฟังกันเลยนะครับคนไหนที่อยู่ในกลุ่มก็ นะครับอธิบายให้ฟังแบบเข้าใจชัดเจนนะครับ โรคใบหงิก ไม่มี โรคใบหงิกมันเกิดจากอะไรอ่ะ มันเกิดจากเชื้อราเหรอใบหงิกมันเกิดจากเชื้อราไอเชื้อรามันทำให้ใบหงิกเหรอไม่ใช่ เชื้อราไม่ได้ทำให้ใบหงิก อย่างที่หนึ่งนะครับ เคลียร์ไปเลยเชื้อรา มันก็คือเรื่องของเชื้อราทำให้เกิดปฏิกิริยาของใบมีอะไรอะที่ว่ามันเสียเกิดอาการเน่าฉ่ำตรงคอใบเกิดอาการ เน่าของผลอะไรเงี้ยคือเชื้อรา กับแบคทีเรียมันก็ต่างกัน ให้คุยง่ายๆ ส่วนอีตัวที่มันเกิดอาการใบหงิกใบงอไม่ใช่โรค สาเหตุหลักๆคือแมลงนะครับ ทุกคนต้องเข้าใจนะ โรคใบหงิกไม่มีนะครับใบหงิกเกิดจากแมลงนะครับส่วนมากหลักๆแล้วเกิดจากแมลงทั้งหมด เนาะ นะครับยาในระบบมีอะไรแมลง ยืนพื้น ฟิโพนินคาโบ นะครับและโปรฟิต นะแค่นี้นะครับยายืนพื้นเพิ่มเติมก็มีแค่อะบาเมกตินอิมิดาคลอฟิด ตัวของไซทานนะครับตัว เจ็ดสิบ ดับเบิลยู จี เพิ่มเติมนะครับตามระยะวันและเวลาและเดือนแค่นี้ นะ นะครับ เนาะจะได้ไม่หลงประเด็นกันเนาะ นะครับโรคใบหงิกไม่มีนะเคลียร์ไปเลยส่วนโรคเชื้อรานะครับ ที่มันเป็นปัญหาจากแมลง ก็มีสาเหตุหลักๆคือแมลงนะครับไปทำให้พืชเนี่ย เป็นเชื้อรา โดยกระทั่งไปถ่ายมูลไว้ ไปถ่ายพวกเอ่อของเหลวไว้เกิดจากปากของแมลงไปกัดต้นพืช ไปกัดกินต้นพืชเนี่ยและในปากของมันเนี่ยมีเชื้อโรคเชื้อแบคทีเรียบางชนิดทำให้เกิดอาการ เอ่อเซลล์เสีย นะครับก็ทำให้ใบหงิกใบงอ นะครับอันนี้คือสาเหตุหลักๆคือมาจากแมลงทั้งหมดนะครับ ถ้าเพื่อนๆอ่ะพี่ๆคนไหนอ่ะได้ได้เดินยาอยู่ในระบบอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งสามห้า หนึ่งสี่เจ็ด นะครับระบบ หนึ่งสี่สี่ หนึ่งสี่สี่เดี๋ยวยังไม่ค่อยมีคนเอามาใช้เพราะมันจะใช้ในช่วงหน้าฝน นะครับส่วนหน้านี้ฤดูกาลตรงเนี้ยผมยังยกยามาใช้แค่ในระบบนี้เท่านั้น นะครับ เอาอย่างเงี้ยแหละไม่ต้องไปคิดเยอะเดินตามระบบให้ได้มียาให้ครบ นะครับคำถามบางอย่างมันจะหมดไปเพราะว่าอะไรโรคและแมลงมันเกิดน้อยที่สุด นะครับผมมีหน้าที่แค่เซตระบบ แล้วทำตามระบบ เพื่อที่จะยังไงอะระบบทุกอย่างเอาง่ายๆคือผมทำมาแล้ว นะครับ นะทำมาแล้วนะไม่ได้ว่าผมแบบมานั่งเทียนอะ ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ผมมานั่งเทียนนะครับ เนาะ ไม่ใช่ว่ามานั่งเทียนแล้วมาบอกพี่ๆเพื่อนๆนะโดยอะไรที่มันไม่มีที่มาที่ไปอ่ะ ใช่ไหม ใช่ป่ะ นะครับ อย่างเราเราจะอธิบายให้ฟังเข้าใจแบบ แบบมีความชัดเจนนะครับ นะครับอย่างที่บอกเนาะเอาเป็นว่าไอ้เรื่องของการเดินยานะครับในรูปแบบระบบนี้นะครับ นะครับก็ขอฝากไว้นะครับ ว่าต้องมองโลกให้ขาด นะครับ ใบหงิกเกิดจากอะไร สาเหตุอะไร อย่างเงี้ยคือตอนนี้ทุกคนเข้ามาอยู่ด้วยกันคือรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วว่ามันมันจะต้องทำยังไงแนวทางไหนนะครับเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมาก วันที่สามสิบมกรา ฮะ บอกเลยนะครับ เนี่ยผมฝากแชร์คลิปนี้ไปด้วยนะโปรแน่นๆนะโปรแน่นๆนะครับโปรแน่นๆนะครับยาทั้งระบบใครลงพริกก็ต้องเตรียมนะ save ได้ save นะครับผมบอกเลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาจัด โปรให้แบบ บันเทิงเลยอ่ะบอกให้บันเทิงอย่างราคาพริกเลยนะครับสวัสดีครับผม <laughs> โอเคทุกคนก็ยังติดตามกันดีเนาะ ขอบคุณมากนะครับสำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่คอยให้กำลังใจกันตลอดนะครับ เนาะ มีอะไรติดปัญหาตรงไหนบางทีผมเข้าไปตอบช้าอย่าโกรธนะ นะครับเพราะว่าอะไร อย่าอย่าไปโกรธกันนะเพราะว่าบางทีมันผมตอบสมาชิกคนเดียวเนาะ แล้วก็รูปแบบเออในเพจของสุภชา บางทียังไงอะ เออรูปแบบของสุภชาไงนะ รูปแบบของสุภชามัน ยังไงอะ ในเพจอะในกลุ่มเพจอะบางทีคนตอบเขายังไม่ค่อยเก่งนะครับเพราะว่าเขาไม่เคยไม่เคยไม่เคยทำอย่างผมอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากจะบอกพี่ๆเพื่อนๆไว้นะครับบางทีแบบเออ เราก็แบบ ยังไงอะไม่ไม่อยากให้รอเนาะเขาเข้าใจนะครับบางทีมันมีปัญหามันมีปัญหาพืชแล้วพืชมันรอเราไม่ได้ผมเข้าใจ <laughs> รอจัดโปร ได้เดี๋ยวจัดให้เอางี้ดีกว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ใครแชร์ก็แชร์เลยเอานะครับเดี๋ยวผมให้วิ่งสิบขวด ไปดูของก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจัดให้ เอาไหม อ่ะอ่ะอ่ะเอาก็เอา สิบแชร์แรกนะครับแคปมาส่งชื่อที่อยู่เบอร์โทรให้เรียบร้อยไม่รับในเม้น ใครดูอยู่เนี่ยแชร์เลยมาให้สิบขวด ขอสองร้อยเก้าสิบส่งให้ฟรีเอาอ่ะอ่ะแบ่งกันไป เอาไหมเอาแชร์เลยครับ นะครับแชร์เลยครับแคปชื่อที่อยู่เบอร์โทรนะครับแคปชื่อที่อยู่เบอร์โทร ให้เรียบร้อยส่งในแชทเท่านั้น สิบแชร์เท่านั้นสิบขวดเอาก่อนนอน สองพันเก้า จัดให้ส่งให้ฟรีไม่มีค่าปลายทาง โอเค <laughs> ใครแชร์ก็ได้ไปสิบขวดครับเดี๋ยวผมไปรอรับพรุ่งนี้จัดส่งให้เลย ใครไม่ได้ก็ทวงเอานะรับแค่สิบคนนะ โอเคนะครับซุปเปอร์วิงนี่ ชื่อนี้มีที่เดียวนะครับจังหวัดสระบุรีนะครับไม่มีที่ไหนขายนะครับเป็นยาของค่ายผมเอง แล้วเป็นยาที่ ดีไม่ดีไม่รู้ คนเขาใช้เขารู้อ้าวมาแล้วครับหนึ่งท่าน เอ่ออ้าวสองท่านอ๋อเรียบร้อยนะครับแชร์เรียบร้อยได้ครับจะจัดให้ครับวิงฟรีนะครับขวดนี้ใช้ยาวๆนะครับสี่ร้อยลิตรเอ้ยไม่ใช่เลยมันร้อยยี่สิบซีซีอ่ะ ร้อยยี่สิบซีซีนะขวดเนี้ยร้อยยี่สิบซีซีใช้ห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร ก็เท่าไหร่อ่ะ โอ้ยเยอะอยู่เนาะ ไอ้นะมันได้สี่ร้อยลิตรเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันได้สี่ร้อยสี่ร้อยลิตรอ่ะได้น้ำห้าร้อยลิตรอ่ะเนี่ยได้น้ำห้าร้อยลิตรเนี่ย โอเค สิบขวดเปิดหัวไปก่อนนะครับรอนี่สามสิบอีก นะ โอเคนะ เปิดหัวไปก่อน สิบขวดพอนะครับวันนี้ แบ่งกัน นะครับ เดี๋ยวโปรวิง นะแชร์แล้วค่ะแชร์แล้วค่ะอ่าแชร์แล้วเดี๋ยวแคปหลักฐานมานะครับแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรเข้ามาในแชทนะครับเดี๋ยวจัดให้ สิบขวดนะ ใครไม่ได้ก็อย่าเสียใจนะครับอย่าเสียใจนะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมอ่ะ <coughs> เก็บพริกอีกล็อตหนึ่งก่อน นะครับ สิบท่าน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 ทันเปล่าทันเปล่าไม่รู้พี่เดี๋ยวผมไปดู นะครับเนาะสำหรับค่ำคืนนี้นะครับราตรีสวัสดิ์นะครับก็อยากจะฝาก เอ่อเกี่ยวกับพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับในเรื่องของการทำเกษตรอย่าไปหลงเชื่ออะไรที่มันแบบว่าเราไม่ได้ ทำมาตั้งแต่แรกอ่ะคืออย่าไปหลงเชื่ออะไรที่แบบว่ามันไม่มีที่มาที่ไปอ่ะ นะครับ นะครับ ชื่อที่อยู่และเบอร์โทรใครไม่ครบคือตัดสิทธิ์นะสิบคนพอเท่านั้นใครไม่ได้ก็อย่าโกรธ นะ นะครับวันที่สามสิบ สามสิบเวลายี่สิบนาฬิกา สามสิบนาที นะครับเดี๋ยวจัดโปรแน่นๆให้นะครับ ครึ่งราคานะครับ มิดเดือนมิดเดือนนี้ถือว่าช่วยเหลือเต็มที่อะมกราผมอะนะ โอ้ครูดาครูดาก็มาเหรอเนี่ยครูดาก็แชร์ทันไหมครับคุณครู โอ้เด็กขนาดนี้ยังมีคนรออยู่โอเค ขอบคุณมากนะครับจัดให้สิบขวด สิบขวดพร้อมกัน ให้สิบท่าน อ่าโอเคนะครับ เนาะมีอะไรก็ ติดต่อกันไว้นะครับทักไว้แล้วก็เดี๋ยวผมจะกลับไปตอบนะครับไม่ใช่ปัญหาเพราะผมจะตอบช้าหน่อยอย่าโกรธนะครับเนาะสำหรับค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์นะครับฝันดีครับสวัสดีครับ